สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกับครัวอิ่มอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมเกลือดอกอัญชันกันนะคะเพื่อนๆขนมเกลือเป็นขนมโบราณ แต่วันนี้เราจะมาประยุกต์นิดหน่อย เราจะโรยมะพร้าวข้างหน้าขนมนะคะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมที่เราใช้ทำขนมเกลือวันนี้ก็จะมีแป้งข้าวจ้าว 500 กรัม หัวกะทิ 1000 กรัม น้ำดอกอัญชัน 200 กรัม น้ำตาลทราย 180 กรัม มะพร้าวขูดมือแมวกลางอ่อนกลางแก่ 1 ถ้วยตวง เกลือป่น 10 กรัมนะคะ คราวนี้เรามาลงมือผสมแป้งกันเลยนะคะ เรามาผสมแป้งกันเลยนะคะ แป้งข้าวจ้าวเทลงไปเลยค่ะ เกลือป่นนะคะ น้ำตาลทราย ก็ผสมคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันนะคะ หัวกะทิลงไปเลยนะคะ ทยอยใส่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำดอกอัญชันลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนผสมคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันค่ะ นำแป้งมากรองด้วยตะแกรงตาถี่หนึ่งครั้งนะคะ พอกรองเสร็จแล้วเราก็จะนำมาขึ้นตั้งไฟนะคะ เราใช้ไฟอ่อนปานกลางเคี่ยวนะคะ เราคนมาสักระยะหนึ่ง เราเห็นว่าแป้งเริ่มจับตัวเป็นลิ่มนะคะ เราหรี่ไฟลดไฟลงนะคะ จากไฟอ่อนปานกลางลดเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะคะ แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งของเราจะใช้ได้นะคะ ถ้าเราเห็นว่าแป้งข้าวเหนียวหนืดนะคะ เราสามารถเติมน้ำหรือน้ำกะทิลงไปได้นะคะ ใสขนาดนี้ใช้ได้นะคะ เราปิดไฟเลยนะคะ เราปล่อยให้เขาอุ่นสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาห่อกันเลยนะคะ คราวนี้แป้งเราเย็นแล้วเราก็จะมาห่อกันนะคะ ใบตองเราก็ตัดคล้ายๆกับขนมทั่วไปที่เราห่อนะคะ เรานำใบตองไปตากแดดสักครู่เพื่อไม่ให้เขากรอบนะคะ เสร็จแล้วเรามาเช็ดด้านหน้าด้านหลังฝุ่นอะไรสกปรกออกไปนะคะ แล้วเราก็มาตัดพอประมาณห่อใหญ่ห่อเล็ก ตัดใบตองก็ตัดทั่วไปแบบที่เราห่อขนมนะคะ นี่เรามาห่อกันนะคะ แป้งเราอุ่นแล้วค่ะ ตักแป้งออกมาพอประมาณนะคะ อ้อมตะล่อมเขาเข้ามาหน่อยค่ะ แล้วเราก็โรยมะพร้าวไปตรงหน้านี้นะคะ ถ้าถามว่าสมัยโบราณเขาโรยมะพร้าวไหมไม่ได้โรยนะคะ แต่ยุคนี้สมัยนี้เราขายความสามารถอย่างเดียวความอร่อยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องมีเทคนิคด้วยนะคะ เราถึงจะขายได้อยู่ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ขนมมีดาดดึงทั้งขนมโบราณทั้งขนมฝรั่งขนมใหม่มากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักดัดแปลงประยุกต์นะคะเราพับลงนะคะ พับสองข้างมาทบกันง่ายๆนะคะ ขนมเกลือเสร็จแล้วกลับเลยค่ะ พับหัวเข้ามา พับท้ายเข้ามานะคะ ลักษณะนี้กลับมาด้านนี้นะคะ เราก็แบแบเขาหน่อยนะคะ เราก็แบแบให้เขากระจายหน่อยนะคะ จะได้ออกมาสวยแบนสวยนะคะ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะคะ เราก็จะห่อจนหมดแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ ขนมของเราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะนำขนมของเราขึ้นนึ่งเลยนะคะ เราตั้งหม้อน้ำเดือดไว้รอนะคะ เสร็จแล้วเราใส่ใบเตยลงไป2ใบนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำขนมของเรายกขึ้นตั้งเลยนะคะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ30นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันทีค่ะ คราวนี้ขนมของเราก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราจะลองยกลงมาดูนะคะ ว่าหน้าตาน่าทานไหมคะ นี่เรามาแกะดูกันนะคะ หน้าตาน่าทานมาก มาชิมก่อนนะคะ อร่อยมาก แป้งนุ่มนิ่มหนึบ มันมาก หวานนิดๆเค็มหน่อยๆนะคะ นี่คือขนมเกลือเลยล่ะค่ะ อร่อยมากนะคะเพื่อนๆอีกคำหนึ่งนะคะ อร่อยมากเพื่อนๆ รสชาติ เพื่อนอย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆอะไรมาแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะ คลิปนี้วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ